อ้าวเฮ้
อย่าลูก อย่าทำกับแม่แบบนี้สนอง
อ้าวเฮ้
ไอ้น้อง
แม่ในดานั้นอ้อนวอนขอชีวิตต่อเจ้าสนองผู้เป็นลูก
มึงปล่อยแม่เดี๋ยวนี้ มึงจะทำอะไรไอ้น้อง
แต่เจ้าสนองเหมือนบ้าเลยครับไม่ฟังใครทั้งนั้น
อย่าลูก
เฮ้ย
ไปจับแม่มันขึ้น
ไอ้น้อง
ที่จะฆ่า
หยุด
สนอง
บาบา
อย่าลูก อย่าลูกอย่า
มึงจะทำอะไร
ถ้าบอกมึงเข้ามา กูฆ่าอีน้อยหนาแน่
อย่า
แม่
ใจเย็นๆลูก
มึง มึงบ้าวะนะไอ้น้อง
อย่าทำแบบนี้อย่า
นี่แม่มึงนะ
ทำแบบนี้ลูก
มึงอย่าทำแม่ในลงคอเลย คนอย่างมึง แม้แต่นรกอเวจีเขาก็ไม่ต้อนรับมึง
ทุย มึงมีหน้ามาพูดเลย มึงคิดว่าบาปกรรมมีจริงเหรอวะ <laughs> มึงมันโง่ บาปกรรมมันไม่มีจริงหรอกเว้ย มันแค่คำหลอกคนเท่านั้น
ใจเย็นๆลูก
ความสุข ความทุกข์ ต่างหากแล้ว ที่มันมีจริงและสัมผัสได้ <laughs> บุญบาป มันก็แค่นิทานหลอกเด็ก
อย่า
มันไม่มีจริงหรอกเว้ย
อย่าทำแบบนี้
สิ่งที่มึงทำ ฟ้าจะต้องลงโทษมึง มึงปล่อยแม่เดี๋ยวนี้นะ
ฟ้าลงโทษ มึงบอกว่าฟ้าจะลงโทษกู คนอย่างกู เมื่อกระโดดขึ้นหลังเสือแล้ว กูลงไม่ได้
อย่าทำแบบนี้ลูก
มึงบอกว่าฟ้าดินจะลงโทษกูเฮ้ย กูเลย ลูกเทวดาฟ้าส่งมาเกิดเว้ย
อย่าลูกอย่าอย่า อย่า
ชีวิตกู ต้องชิบหายก็เพราะว่ามึง ถ้าหากว่ากูจะตายไป พวกมึงทั้งหมด
อย่า
รวมถึงมึงด้วย
อย่าทำแบบนี้กับแม่
ต้องตายต้องไปตามกู
มันจะเป็นบาปกรรมนะลูก
สนอง เทวดาฟ้าดิน
มึงปล่อยแม่เลย
อย่าลูก
เสียงฟ้าสะเทือน
มึงปล่อยแม่เดี๋ยวนี้
อย่าลูก
แผ่นดินสะเทือน
สนองพอได้แล้วลูกอย่า
หยุด
พอได้แล้วลูก
ปล่อยมึงปล่อยแม่เดี๋ยวนี้
ช่วยแม่ด้วย
แม่
ช่วยแม่ด้วย ช่วยแม่ด้วย
แม่
อย่าลูก
เทวดาฟ้าดิน
อย่า
ถ้าหากว่าท่านรับรู้ กับสิ่งที่ข้าพูดไป โปรดแสดงอิทธิฤทธิ์ ออกมาให้ทุกคนได้เห็น
อย่าลูก
ว่าคนบาป คนชั่วอย่างข้า
พอแล้วลูกพอแล้ว
ผลสุดท้าย
พอแล้วลูกพอแล้ว
จะได้ลงเอยแบบไหน
อย่าทำอะไรแม่
อีน้อย
อย่าทำแบบนี้ลูกมันจะเป็นบาปกรรมลูก
ชีวิตกู ถ้าไม่ได้เกิดมาเป็นลูกของมึง
ปล่อยแม่ไป
กูคงจะสุขสบายมากกว่านี้ เพราะฉะนั้น มึงกับกู
อย่าลูก
ขอให้เป็นแม่ลูกกันเพียงแค่ชาตินี้
ช่วยแม่ ช่วยแม่ด้วย
ชาติหน้าฉันใด
ช่วยแม่ด้ อย่าทำแบบนี้กับแม่
มึงกับกู
อย่าลูก
อย่าได้เจอเจออีกนะ
สนองนั้นอยากที่จะฆ่าแม่อย่าง
มึง อย่า กู
ในขณะนั้นพระแม่ธรณีก็เกิดทำให้เจ้าสนองนั้นถูกธรณีสูบ แม้แต่แผ่นดินก็ยัง
แม่ ช่วยด้วยแม่
มีชีวิตไว้
พี่ พี่หมอ แม่ แม่แม่
ธรณีได้สูบร่างของเจ้าสนองลงไปทีละน้อยทีละน้อย
แม่ช่วยด้วยแม่
และร่างของเจ้าสนองก็จมลงสู่ผืนดิน พระแม่ธรณีนั้นลงโทษไปแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่นั่งชมการแสดงวันนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเสียงปรบมือสักครั้งให้กับทีมงานครับ ขอบพระคุณนะฮะ
หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจโน้ต มาเฮลิเกเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
ขอเสียงให้ศิลปินเราหน่อยแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจในวันนี้นะครับ
ลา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  ลาลา ลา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 
ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่ให้เกียรติกับบ้านวงเทวันนะครับมา ร่วมในงานทำบุญหนึ่งร้อยวันให้กับน้องวิรดาในวันนี้นะครับก็ขอให้แฟนๆทุกท่านนะครับมีความสุขคิดอะไรขอให้สมความปรารถนานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับบ้านวงเทวันยินดีต้อนรับแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะครับ ขอบคุณนะครับแล้วก็อย่าลืมนะวิรดาวงเทวันขออยู่ในใจของทุกๆคนตลอดไปนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ